Premiumbeat.com. Premiumbeat.com.
สวัสดีค่ะ พบกันเช่นเคยนะคะ กับช่องรินดาพารวย พาชมบ้านและที่ดินสวยๆค่ะ วันนี้น้องขอนำเสนอขายที่ดินสวยใกล้ทะเล ใกล้ทางหลวงสุขุมวิทค่ะ เนื้อที่อยู่ที่4ไร่2งาน เป็นโฉนดครุฑแดง ตั้งอยู่ตำบลบางสะเลอำเภอสัตหีบ จังหวัดชลบุรี ด้านหน้าที่ดินกว้างอยู่ที่ 30 เมตร ด้านยาว 62 เมตร เป็นรูปสี่เหลี่ยมสวยงามค่ะ ด้านหน้าติดถนนสาธารณะที่ดินสูงเสมอถนน หันหน้าออกทางทิศตะวันออกเฉียงใต้ ไฟฟ้าประปาก็สามารถเดินเข้าที่ดินได้เลยค่ะ ห่างจากถนนคอนกรีตเพียงแค่ 150 เมตร ใกล้ชายหาดบางสะเลเพียงแค่ 2 กิโลเมตร ใกล้ถนนสุขุมวิทเพียงแค่ 250 เมตร
Premiumbeat.com.
บริเวณโดยรอบที่ดินก็รายล้อมไปด้วย รีสอร์ท ร้านค้า ร้านอาหาร คาเฟ่ สถานให้บริการต่างๆ รายล้อมอยู่มากมายเลยค่ะ เส้นทางเข้าออกสะดวกสบาย ห่างจากถนนคอนกรีตเพียงแค่ 150 เมตร เจ้าของเสนอขายในราคายกแปลงอยู่ที่ 26 ล้านบาท ตกตารางวาละ 14,400 กว่าบาท ไร่ละ 5,700,000 กว่าบาท แล้วก็ราคานะคะสามารถพูดคุยต่อรองตรงกับเจ้าของ ราคานี้ใกล้ทะเล ใกล้ถนนสายหลักสุขุมวิทถือว่าเป็นราคาที่ไม่ได้สูงจนเกินเอื้อมนะคะ เหมาะกับการทำบริหารธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ คอนโดมิเนียม โรงแรม โชว์รูม โชว์สินค้าต่างๆ หรือว่าจะซื้อเก็บไว้ทำโปรเจกต์อื่นๆในอนาคต ซื้อไว้ไม่มีขาดทุนค่ะ ลงทุนที่ที่ดินแปลงนี้รับรองว่าเกินคาดแน่นอน การบริหารอสังหาริมทรัพย์นะคะ ก็สามารถจัดทำได้ในหลายรูปแบบด้วยกัน และการคมนาคมขนส่งที่ที่ดินแปลงนี้ก็ยังสะดวกสบายหายห่วง วิวเขายังสวยงามมากค่ะ ถ้าทำเป็นตึกสูงก็สามารถมองเห็นวิวทะเลได้อย่างสวยงาม ถือว่าเป็นทำเลการท่องเที่ยวและการลงทุนที่น่าสนใจค่ะ สนใจที่ดินสวยๆ ใกล้ทะเล ใกล้ถนนสายหลักแบบนี้นะคะ รีบติดต่อนัดชมกันได้เลยค่ะ
Premiumbeat.com. Premiumbeat.com.